ถ้าถ้า F ถ้าคุณไปคอมเมนต์ฝากถึงแม่คอมเมนต์นะถ้าคุณแม่ไปคอมเมนต์ในช่อง YouTube ที่คุณแม่รักหรือว่าคอมเมนต์ช่องอื่นก็ตามโดยมีชื่อผมไประบุหรือว่ามันยืนยันว่าคอมเมนต์นั้นมันส่งมาถึงผมเมื่อไหร่นะครับผมจะดำเนินการทันทีเลยแจ้งความทันทีผมจะให้คุณแม่เดินทางระยะหกร้อยโลเก้าร้อยโลนี่แหละนะครับเดินทางมาหาผมผมก็จะรอดูผมมาเดินทางไหวอีกหลายอีกหลายพันโลผมยังไหวคุณแม่จะเดินทางไหวไหมเท่านั้นเอง
กูอยากรู้กูอยากรู้กูอยากรู้
ทำให้มันสำเร็จอะไร
คือจริงๆนะจริงๆนะครับทุกท่าน
คือเราก็กินอยู่อย่างประหยัดเราไม่ได้หวังที่จะให้ใครมาช่วย
คนคนคนนี้น่ะ คนคนนี้เขาหายไปจากการคอมเมนต์ของผมนานแล้วสังเกตเลยนะครับถ้าวันไหนผมทำงานเขาจะแต่ก่อนนี้ก็คือคอมเมนต์ตลอดแหละคอมเมนต์ดีดีมากเลยนะคอยให้กำลังใจอะไรตลอดแต่มีอีกหนึ่งอวตารที่เขามีนะครับเขานอกจากจะมีอวตารที่เราเราแคปไว้แล้วเนี่ยแต่ละครั้งแล้วก็มีอีกอวตารที่เราแคปไปเหมือนกันเช็คแล้วว่ามันเป็นคนคนเดียวกันแต่มีสองเครื่องสองอวตาร
การที่
นะครับอืม
สนุกสนุกเฉยๆค่ะเอฟ
นะ
ซี เล่าให้ฟังเฉยๆค่ะ
ผมไม่ได้ซีเรียสแล้วก็ไม่ได้ต่อว่า เอฟ ซี แม่แม่แม่คนนั้นด้วยที่เขาคอมเมนต์คลิปไม่ได้ต่อว่าเพียงแต่ว่าผมอธิบายให้ฟังว่าสิ่งที่คุณคอมเมนต์คุณเห็นดีหรือยังคุณเห็นชัดหรือยังก่อนที่จะมาคอมเมนต์ต่อว่าเรา
คือคือปล่อยมานานแล้วคือวันนี้ขอขอขอยุติเลยอะ
นะ ทีนี้ ใช่
พูดให้จบวันนี้ก็ขอยุติ
คือวันนี้พูดให้จบกับสามแม่คนนี้นะกับ
ไม่ไม่
เอฟ ซี แม่แม่คนนี้แหละ
คาใจอะไรก็ปล่อยวันนี้เลย
นะครับ นะ ถ้าเขาดูอยู่คุณไม่ต้องไปคอมเมนต์ใต้คลิปคุณคอมเมนต์ในไลฟ์สดตอนที่ผมไลฟ์สดนี่เลยนะครับให้ เอฟ ซี เขารู้ว่าผมผิดหรือคุณผิดอย่างนี้เลยให้ เอฟ ซี ที่อยู่ในช่องเขาได้ดูกันว่าคุณมาคอมเมนต์แบบเนี้ย
คือคือคำว่า
มัน ใครถูกใครผิดใครมองเห็นหรือใครไม่มองเห็นใครทำหรือไม่ทำ
คอม คอมเมนต์คำคำว่าไม่ได้ทำงานทำมาหากินรอให้
อย่างนี้ อืม
เอฟ ซี ช่วยตลอดไปเนี่ยคือมันไม่ถูกต้อง
ใช่
ทั้งๆที่เราทำมาหากินอยู่ทุกวัน
ผมทำตลอดนะเพียงแต่ว่าคุณจะเห็นไหมนะครับผมทำตลอดคุณอยากเห็นผมอ่ะคุณเคยไหมผมทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งจนถึงหกทุ่มตีหนึ่งคุณเห็นไหมครับผมเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายตั้งกี่รอบคุณเห็นไหมฮะเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางตั้งกี่รอบเห็นไหมครับคุณไม่เห็นเพราะคุณไม่ค่อยได้ดูช่องผมหรอกคุณจะดูเฉพาะว่าหนึ่งเออถ้ามึงทำมึงทำอยู่ตรงนั้นแปลว่ามึงทำตลอดละกูดูครั้งเดียวพอ แต่พอมาอีกทีปุ๊บโอ้ย เอฟ ซี บอกว่าคอมเมนต์มาโอ้ยมึงหน้าตาดีหน้าตาสดใส นะ พอ เอฟ ซี คอมเมนต์อย่างนี้ปุ๊บเขาเดือดเลยหาว่าไม่ทำมาหากินนั่งกินนอนกินรอ เอฟ ซี เลี้ยงเอ้ยอยากจังเลยอยากจะให้อยากจะให้ เอฟ ซี เลี้ยงจังเลย เอฟ ซี หาคนเลี้ยงหน่อยสิจะได้นั่งกินนอนกินตื่นเช้ามาไม่ต้องไปทำงานไม่ต้องไปตากแดดได้เงินแล้วตื่นเช้ามาได้เงินเข้ากระเป๋าเลยอย่างเงี้ยนะฝากหน่อยแหมอยากผมผมเลยอยากสบายนะไม่ใช่ว่าไม่อยากสบายอยากสบาย แต่ ถึงจะมีคนให้เงินเลี้ยงแต่ละเดือนจริงผมก็ไม่รับฟรีๆหรอกครับ ผมก็ทำงานเหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะความรู้สึกเขาก็เหมือนกับความรู้สึกเรา เอฟ ซี ทำงานกว่าจะได้เงินแต่ละบาท ถึงจะเป็นเงินเกษียณแต่เงินที่เขาจ่ายแต่ละเดือนที่อยู่อเมริกาหรืออยู่ต่างประเทศที่เขาได้ต้องเสียภาษีแต่ละเดือนน่ะ และเขาเอามาใช้ตอนแก่เนี่ย โดยที่เขาให้เราฟรีๆมันก็มีความรู้สึกเหมือนกัน ผมถึงไม่ได้งอมืองอเท้าไงครับ แม้แต่ที่อยู่สวนมนชัยเนี่ย ผมจ้างทุกบาททุกสตางค์ไม่มีปัญญาจ้างผมก็ทำเองอะไรที่ทำได้ผมก็ทำเพียงแต่ว่าไม่ถ่ายคลิปลง นะฮะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่สบายไม่สบายทำงานไม่ได้แต่ทำงานบนสวนก็นี่ไง ถึงไม่ได้ถ่ายคลิปลงแต่ก็ไม่ได้ทำจนหนักแค่ทำแบบ ทำแค่พอไหวอันไหนที่เราไหวเราก็ทำอันไหนเราไม่ไหวเราก็ไม่ทำ นะฮะต้องเข้าใจคุณต้องแบ่งแยก อายุก็เยอะแล้วนะครับเป็นแม่คนแล้วอายุก็เยอะเผลอเป็นเป็นยายด้วยซ้ำไป
เมื่อวานที่โทรไปเขาบอกไม่ใช่เมื่อวานส่งพัสดุเขาบอกจะมาส่งแล้วตอนนี้ก็หายไป
นะ อ๋อพัสดุของคุณแม่ท่านหนึ่ง นะครับน่าเอ่อไปส่งครับ เดี๋ยวคุณแม่คุณแม่โทรหาโทรหาพนักงานที่เขาโทรหาเมื่อวานนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับโทรหาพนักงานเมื่อวานนี้อีกครั้งหนึ่งว่าจะเอาของไปส่งแม่ตอนไหน แต่ถ้าเขาปฏิเสธเมื่อไหร่ปุ๊บให้แม่รีบโทรมาบอกผมเดี๋ยวผมจะให้สาขาโทรไปนะครับโทรไปที่สาขาที่ที่เอ่อกระจายสินค้าอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้
นะครับ
วันนี้ก็ส่งที่ที่ไม่มีไลน์นะคะ ของคุณป้านุชจรินส่งแล้ววันนี้
อ๋อคุณป้านุจรินก็คือคุณป้านุจรินส่งให้แล้วนะครับ
ส่งแล้ว
เอฟ ซี ที่ไม่ได้มีไลน์นะครับคุณแม่ที่ไม่ได้มีไลน์ผมจะส่งสินค้าวันนี้ให้หมดแล้วนะครับแล้วก็เอฟ
ป้านุชจริน
ซีที่ที่แจ้งมาในไลน์ก็จัดส่งให้ครบแล้ววันนี้ที่ที่รอเอ่อเห็ดหอมนะครับตอนนี้สินค้าทุกอย่างมาครบแล้วแล้วก็จัดส่งเมื่อวานนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่เขาหยุดงานหนึ่งวันนะครับเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เขาหยุดงานหนึ่งวันเราเลยไม่สามารถที่จะจัดส่งสินค้าได้ก็เลยส่งวันนี้เลยจะส่งให้เรียบร้อยแล้ว นะครับสินค้าก็ถูกตอนนี้ส่งไปส่งไปถือว่าจะไปรวบรวมกันที่ขอนแก่นแล้วก็กระจายคัดแยกอีกครั้งหนึ่งนะครับไปแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดนะครับ อ่าขอบพระคุณมากนะ ก็มาเล่าสู่ก็คือว่าวันนี้ขอให้จบในวันนี้แต่ถ้าไม่จบคุณยังคุณยังยังยังคอมเมนต์ในสิ่งที่ที่มันไม่จริงเมื่อไหร่ก็จะเป็นการนำข้อมูลอันเป็นเท็จขึ้นสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ
คือตอนคือตอนนี้เราตอนนี้เราทำมาค้าขาย
นะผมแจ้งแล้วนะ นะ ใช่
ถ้าคุณไปคอมเมนต์ในช่องนั้นช่องนี้ไปนินทาว่าร้ายเราในช่องอื่น
คุณต้องเข้าใจนะครับ
มันจะทำให้เราเนี่ยเสียชื่อเสียง
ถ้า ถ้า เอฟ ถ้าคุณไปคอมเมนต์ฝากถึงแม่คอมเมนต์นะถ้าคุณแม่ไปคอมเมนต์ในช่อง YouTube ที่คุณแม่รักหรือว่าคอมเมนต์ช่องอื่นก็ตามโดยมีชื่อผมไประบุหรือว่ามันยืนยันว่าคอมเมนต์นั้นมันส่งมาถึงผมเมื่อไหร่ นะครับ ผมจะดำเนินการทันทีเลยแจ้งความทันที ผมจะให้คุณแม่เดินทางระยะหกร้อยโลเก้าร้อยโลนี่แหละ นะครับเดินทางมาหาผมผมก็จะรอดู ผมมาเดินทางไหวอีกหลายอีกหลายพันโลผมยังไหวคุณแม่จะเดินทางไหวไหมเท่านั้นเอง นะครับจะเดินทางไหวไหมที่จะเดินทางมาหาผมเท่านั้นแหละ นะครับก็ฝากความไม่ถึง
แล้ว แล้วคุณแล้วคุณแม่ท่านนี้นะเดี๋ยวน้องมนต์จะเล่าให้ฟังตั้งแต่เราอยู่มาสามปีกว่าๆเกือบสี่ปีเนี่ย
ว่า ใช่
คุณแม่ท่านเนี้ย เขาไม่เคยดูคลิปให้พวกเราอย่าง
อืม
อย่างจริงใจเลยคือไม่ไม่มีความเมตตาไม่มีความจริงใจกับพวกเราเลยเขาจะดูคลิปของเราก็ต่อเมื่อมีเรื่องมีราวมีดราม่ามีประเด็นหรือไม่ก็เราทำงานหนักๆเขาก็ดูแต่เขาไม่ได้ดูด้วยความใส่ใจอ่าความความจริงใจแล้วเขาก็ไม่เคยได้ช่วยอะไรพวกเราเลยแม้แต่สลึงเดียวเขาเขาไม่เคยได้ช่วยเราเลยแม่คนนี้นะ
อืม ใช่ไม่ได้ดูเนื้อหาทั้งหมด
แล้วเขาจะมาพูดว่ารอให้ เอฟ ซี คนนั้นโอนคนนี้โอนมาช่วยไม่ช่วยไม่ตลอดหรอกนะก็คือตัวเขาเองอะสลึงเดียวก็ไม่เคยช่วยเหลือพวกเรานะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาว่าเราแบบนี้
น้ำไม่กินเลยไปแหก
มาลูกมามาหายายมนมา
นี่แหละนะก็ขอให้ยุติกันทั้งสองฝ่าย ผมน่ะขึ้นวันนี้เพราะว่าผมไม่เคยตลอดที่คุณคอมเมนต์น่ะผมไม่เคยขึ้นที่จะติเตียนว่าคุณเลย นะครับแต่วันนี้เราผมขอยุติ นะครับก่อนที่จะยุติกับคุณเนี่ยคือผมขอไม่อยากให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไม่อยากให้มันเป็นคดีสงสารอายุของคุณมากขนาดนั้นแล้วที่ที่จะพักผ่อนอยู่กับลูกกับหลาน จะต้องเดินทางมาแจ้งมารายงานตัวกับเจ้าพนักงานหรือเกี่ยวกับร้อยต้องมารายงานตัวกับร้อยเวร นะครับแล้วคดีนี้ผมไม่ยอมถ้าดำเนินการแจ้งความแล้วผมไม่ยอมนะครับจะให้จบที่ชั้นศาลอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อจบชั้นศาลผมอยู่ในพื้นที่เหตุมันเกิดที่อำเภอวานอนสกลนครนะครับ และคุณอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง คุณจะต้องมารายงานตัวที่นี่นะฮะ นะ
บอกแล้วว่าอย่าให้เราพูดถ้าพูดแล้วมันจะยาวแล้วแล้วคุณเองอ่ะ
นะ ใช่
คุณไปทุกช่อง
อืม
ไม่ว่าช่องไหนขึ้นไลฟ์สดคุณจะไปทุกช่องไม่ว่าไม่ว่าช่องไหนทำคลิปคุณก็จะไปคอมเมนต์ทุกช่อง
ไปทุกช่องนะ อืม
เราเห็นนะไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นนะแล้ว
บางทีนะมี เอฟ ซี ที่เขารู้เรื่องนี้นะ นะครับแค่คอมเขาไม่รู้หรอกว่าคุณคือใครแต่บางที F คุณไปคอมเมนต์ เอฟ ซี เขาจะแคปมาแล้วการที่ เอฟ ซี เขาแคปมาให้ผมดูนั่นก็คือหลักฐานเหมือนกัน นะครับมันส่อในเนื้อหานั่นคือมันส่อถึงผมเลย นะครับนะก็ให้ยุติซะ นะครับ
ไม่ไม่ชอบไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไม่ต้องไปดูเขา
ผมไม่เคย ใช่ถ้าคลิปผมเด้งหรืออะไรของผมก็คือปล่อยไปคุณก็ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปดู
เราก็ทำมาหากินของเรา
นะเพราะผมก็ไม่ได้เคยไปต่อว่าไม่เคยไปอะไรกับคุณเลยด้วยซ้ำไป ผมไม่เคยรู้ด้วยว่าคุณคือใครจนเรามาเช็คถึงได้อ๋อ
คุณรักช่องไหน
คุณมีสองอวตารคุณมีสองสอง Gmail นี่เอง
คือถ้าคุณรักช่องไหนคุณก็ไปสิงอยู่ช่องนั้นเลยสิงอยู่ตรงนั้นเลยไม่ต้องออกไปไหน
นะครับ ไปสิง ไปสิงไปไปสิงไปกราบไปอะไรอยู่จุดนั้นเถอะนะผมคนหนึ่งหรอก นะไม่อยากไปยุ่งกับคุณหรอกคุณจะอะไรก็แล้วแต่คุณต่างคนต่างอยู่นะครับ แต่ที่แน่ๆผมคนหนึ่งแหละที่กล้าเปิดเผยสถานที่ที่ผมอยู่บ้านเลขที่ชัดเจน บ้านเลขที่ตำบลหมู่บ้านชัดเจนจุดที่ผมอยู่ขึ้น
ถ้า
นะครับเข้าไปที่ Google Map ก็ขึ้นสวนมนชัยเหมือนกัน นะครับขนาดนั้นแหละแต่คุณกล้าระบุตัวตนสถานที่ไหมล่ะ เห็นไหมครับใครที่ชัดเจนกว่ากันผมแหละที่ชัดเจนที่สุดแล้วล่ะนะครับนะก็ฝากความคิดถึง
คือ คือ
โอ้ยฝากความถึง <laughs> ฝากความถึงไม่ได้คิดถึงไม่อยากคิดถึง
เราไม่ได้คาดหวังอะไรกับคนอย่างพวกคุณคือ
นะ ใช่
สมมุติว่ามี เอฟ ซี อย่างพวกคุณหนึ่งร้อยคนคือไม่มาดูเราหนึ่งร้อยคนพวกเราก็ยังทำมาหากินได้
ผมก็ทำมาหากินเหมือนเดิม นะครับ ผมไม่ได้สนใจหรอกผมบอกแล้วว่าผมทำคลิปหนึ่งขึ้นมา เพียงแต่ว่า เอฟ ซี เจ็ดสิบล้านคนผมจะหาเจ็ดสิบล้านคนนั้นให้เจอยังไงเจ็ดสิบล้านคนผมไม่เอาเยอะหรอกผมเอาแค่ล้านคนพอ คนไทยนะเจ็ดสิบกว่าล้านคนผมเอาแค่หนึ่งล้านคนผมจะหาหนึ่งล้านคนนั้นเจอยังไงเท่านั้นเอง
แล้ว เอฟซี
นะครับ
ที่หอบกันกลับไปก็คือเราก็ไม่ได้เราไม่ได้สนใจแล้วแล้วเราก็ไม่ได้หนักใจแล้วแล้วเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรที่พวกคุณหอบกันกลับไป
อืม ใช่ผม เออ บางคนก็บอกว่า
ใครอยากกลับไปก็กลับไป
เออ บางคนบอกว่าผมออกมาแล้วไม่ต้องไปกดติดตามแล้วอันซับไปแล้วเออสามสี่พันก็ไม่เป็นไรครับ
เราก็อยู่
ผมไม่ได้เคยซีเรียส
เราก็อยู่ตามภาษาของเรา
มันหายไปเป็นมันมันมันก็หายเรื่อยๆผมไม่เคยซีเรียสแล้วมันไม่ได้หายครั้งเดียว มันหายตั้งแต่ผมอยู่กกอกแล้วตั้งแต่เรื่องซาลีน่า ตั้งแต่ซาลีน่าที่มีประเด็นกันตอนนั้นกันแล้วก็หายไป นะครับ อย่าให้ผมพูดไปเยอะกว่านี้เลยครับนะเพราะว่ามันทุกอย่างให้มันเงียบไปดีแล้วให้มันเงียบไปตามกาลเวลา นะครับผมอยาก
คือไม่ใช่ไม่
ผมบอกแล้วผมอยากอยู่เงียบๆนะ
ไม่ใช่ว่า เอฟ ซี หายไปยกติดตาม เอฟ ซี หอบกันหนีแล้วพวกเราจะไม่มีข้าวกินพวกเราจะไม่มีอะไรทำ
ใช่ เฮ้ยมี ซื้อมาไว้อยู่คนเดียวต้องถังหนึ่งนู่นน่ะนะ <laughs> ข้าวมีกินซื้อมาไว้แล้วต้องเป็นถังข้าวเหนียวอ่ะนะครับเดี๋ยวฤดูเกี่ยวข้าวใหม่นี่โอ้ไปซื้อมาถูกๆเลยไม่แพงนะแล้วข้าวหอมมากเลยข้าวเหนียวข้าวสวยนี่ห้ากิโลกินทีโอ้โหสามเดือนสามเดือนน้องโมกินข้าวเหนียวผมกินข้าวเจ้าห้ากิโลผมกินอยู่ประมาณสามเดือนถึงจะหมดน้องโมกินข้าวเหนียวน่ะห้ากิโลกินทีโอ้โหหกเดือนเจ็ดเดือน นานกว่าผมอีกเพราะว่ากินวันละถ้วยนะ นะครับถึงจะคุณจะไม่ดูถึง เอฟ ซี ที่เขาออกไปเท่าไหร่ผมก็ไม่ได้สนใจในยอดซับ แต่ว่าผมลงคลิปไปแล้วขอให้มีหนึ่งคนดูผมก็พอใจแล้วครับ
คนที่คนที่ดูเราด้วยความเมตตาด้วยความจริงใจอันนั้นคือมันน่าภูมิใจกว่า
นะ ใช่
แต่คนที่มาดูเราเยอะๆมาดูเพื่อหนึ่งสมน้ำหน้าเราสองตอกย้ำซ้ำเติมเราสามมาด่าทอเรามาคอมเมนต์แซะเรานั้นคือไม่ต้องมาดูเลยไม่อยากได้
ใช่